จังหวัดฉะเชิงเทราเมืองแห่งความสงบสุขและความปลอดภัยของพี่น้องทุกคน แต่ทุกวันนี้อุบัติเหตุบนท้องถนนยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ การสวมหมวกกันน็อกเป็นเกราะป้องกันชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะขับขี่ในระยะใกล้หรือไกล ทุกเส้นทางล้วนเสี่ยงอันตราย หมวกกันน็อกสามารถช่วยลดความรุนแรงจากอุบัติเหตุได้ถึง 70% คุณสามารถช่วยป้องกันตัวเองและคนที่คุณรักได้เพียงแค่สวมหมวกกันน็อกทุกครั้ง ขับขี่อย่างมีสติปฏิบัติตามกฎจราจรและอย่าลืมสวมหมวกกันน็อก ร่วมมือกันสร้างถนนปลอดภัยให้กับทุกคนเริ่มต้นจากตัวคุณเอง ขับขี่ปลอดภัย ฉะเชิงเทราปลอดภัย สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งชีวิตปลอดภัยทุกเส้นทาง